2 ขั้นตอนที่จะทำให้คุณค้นพบเสียงร้องที่แท้จริงของตัวเอง สวัสดีครับ ผมปีเตอร์ทรงไทย มีคอมเมนต์เข้ามาหลายคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าพี่ครับผมอยากจะค้นหาเสียงร้องที่แท้จริงของตัวเอง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนกันนะ ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่ามีหลายตำรามากที่พูดคำนี้ครับว่า เสียงร้องที่มีคุณภาพมากที่สุด คือเสียงร้องที่ใกล้เคียงเสียงพูดมากที่สุด เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1ครับ เราต้องหัดพูด เนื้อร้องก่อนนะครับ เนื้อร้องเพลงที่เรากำลังจะร้องที่เรากำลังจะนำเสนอเนี่ย พูดมันออกมา ด้วยวิธีการพูดเลยครับ อย่าเพิ่งใส่ทำนองอะไรทั้งนั้นนะครับ พูดมันออกมา อย่างผมขออนุญาตยกตัวอย่างเพลงตัวเองก็แล้วกัน เพลงปิดตาข้างหนึ่งนะ มันขึ้นว่าไม่จำเป็นต้องรู้ ถ้ารู้แล้วใจต้องเจ็บซะเปล่า พูดอย่างนี้เลยครับ หลังจากนั้นพอกล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อเสียงของเรามันจำวิธีการพูดแล้วเนี่ย เราไปสู่ขั้นตอนที่2กัน ใส่ทำนองให้กับคำพูดของเราเมื่อกี้นี้นะครับ ขั้นตอนที่2คือใส่ทำนอง หลังจากที่มันไม่จำเป็นต้องรู้ ถ้ารู้แล้วใจต้องเจ็บซะเปล่า จำแล้ว ใส่ทำนองเข้าไปครับ ไม่จำเป็นต้องรู้ ถ้ารู้แล้วใจต้องเจ็บซะเปล่า เห็นไหมครับ อย่าเพิ่งใส่เทคนิคอะไรทั้งนั้นนะครับ อย่าเพิ่งเอื้อน อย่าเพิ่งขยี้ อย่าเพิ่งไปหนักไปเบาไปสั้นไปยาว อย่าเพิ่งนะครับ ตอนนี้เราเอาเสียงที่แท้จริงของเราใส่ทำนองมันลงไปก่อน หลังจากที่เราได้2ขั้นตอนนี้แล้ว หลังจากนั้นเราอยากจะนำไปพัฒนาไปต่อยอดอะไรก็สุดแท้แต่ความถนัดของเพื่อนๆเลยนะครับ นี่คือ2ขั้นตอนง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆและทุกๆคนสามารถหัดและก็ทำได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็เป็นการแบ่งปันความรู้และทักษะวิธีการแนวทางการฝึกให้กับคนอื่นๆได้ดูด้วยนะครับ วันนี้อยากจะฝากช่องทางการติดตามเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok YouTube Instagram และก็ Facebook ฝากเพื่อนๆติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ